เช้ามากที่สบเมยไม่มีร้านอะไรเปิดเลยมีแต่
และแล้วโครงการชวนน้องดูหนังฟังพูดภาษาไทยให้ไวขึ้นซีซั่นที่สอง ก็ได้เลิกลงพื้นที่เพื่อส่งมอบภาพยนตร์และโน้ตบุ๊กให้กับโรงเรียนและห้องเรียนสาขาทั้งเจ็ดแห่งบนดอยแม่เงา อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่เหล่ามิตรสหายของเราได้ร่วมสนับสนุนงบประมาณกันเข้ามา จนได้โน้ตบุ๊กป้ายแดงทั้งหมด ห้า เครื่อง รวมกับโน้ตบุ๊กมือสองที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้ดีของบริษัทบางจากอีกสองเครื่องเพื่อให้เด็กชาติพันธุ์ที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักในการดำรงชีวิต ได้มีเครื่องมือนำพาพวกเขาก้าวข้ามกำแพงแห่งภาษา ผ่านถ้อยสนทนาของเหล่าตัวละครมากมายในภาพยนตร์ อีกทั้งยังได้เปิดโลกจินตนาการ และเป็นสะพานเชื่อมสู่ประตูบานแรกในการอ่านออกเขียนได้ของเด็กๆเหล่านี้อีกด้วย
โรงเรียนแรกที่เราจะไปก็คือห้องเรียนสาขาบ้านจอลือเหนือ ห้องเรียนสาขาบ้านจอลือใต้ แล้วก็ห้องเรียนสาขาบ้านจอลือกลาง ซึ่งเป็นห้องเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านแม่หลุย แล้วก็จะมีห้องเรียนสาขาบ้านกองอุ้ม สาขาของโรงเรียนบ้านแม่เงา แต่ว่าผอ.ประภาสไปรอเราที่จอลือเหนือแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเดินทาง เข้าสู่ห้องเรียนสาขาบ้านจอลือเหนือ ซึ่งเป็นแห่งแรกที่เราจะไปเช้านี้ค่ะ ซ้ายมือนี้ไปอมก๋อยได้นะคะ แม่ปะน้อย
เอาจริงๆระยะทางสู่ห้องเรียนสาขาทั้งสี่แห่งที่เราจะไปในวันนี้นะคะ หากเป็นทางราบลาดยางปกติเนี่ย ก็คงจะถึงที่หมายได้แบบชิวๆ ตั้งแต่ซีรีส์เกาหลีตอนที่สองไม่ทันจบแล้วล่ะค่ะ แต่เพราะหนทางที่เราจะไปนอกจากทิวทัศน์ข้างทางแล้ว ก็ไม่มีสิ่งใดเฉียดใกล้กับคำว่าชิลสักนิดเดียว เพราะเหตุนี้ล่ะค่ะ เราจึงต้องออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืด เพื่อให้ถึงที่หมายสุดท้ายก่อนดวงตะวันจะหลับตา แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะคะ แม้บางช่วงของเส้นทางจะทั้งแคบและก็ชัน แต่ถนนดินในฤดูหนาวอย่างนี้ก็ถือว่าใจดีกับเรามากกว่าฤดูฝน เมื่อครั้งที่เราเคยขึ้นมาสำรวจพื้นที่ในครั้งแรกหลายเท่าเลยล่ะค่ะ เพราะถ้าเทียบระหว่างการต้องควบล้อลุยฝุ่นหนาเตอะ จนมองโค้งมองเหวแทบไม่เห็นในบางช่วง ก็ดูจะหวาดเสียวน้อยกว่าการลุยร่องโคลนเละเทะที่ทั้งลึกและลื่น ชนิดที่หากเผลอนิดเดียวเนี่ยก็พร้อมจะไถลลงเหวได้ทุกเมื่อเลยล่ะค่ะ
เมื่อกี้พี่ก็พยายามปีนสุดท้ายก็ตกอยู่ดีนะ
เออเนี่ยร่องเนี้ยร่องเนี้ยโอ้ย
พยายามปีนสุดท้ายก็ตกเนี่ยตกตรงนี้อยู่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าฝนตรงนี้ยากละ
เออ
เพราะมันจะต้องตกกันทุกคันแล้วมันก็จะลึกขึ้นเรื่อยๆ
โอ้
คือขาลงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ขาขึ้นนี่แหละ ขาลงก็ปล่อยลงไปตามร่อง ขาขึ้นเนี่ยโอ้โห เพราะร่องมันจะต้องลึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอย่างประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ อ่า
แต่นี้ก็จะเรื่องนรกอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยมันโดนน้ำซ้อนแล้วอ่ะ
ถึงแล้วนะคะ ห้องเรียนสาขาบ้านจอลือเหนือ ใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการเดินทางมาที่ห้องเรียนสาขาบ้านจอลือเหนือนะคะผอ.ประภาสค่ะ โรงเรียนบ้านแม่หลุยนะคะ อ้าว นี่ครูมิก อันนี้อยู่จอลือกลางค่ะ แล้วก็ครูโก้อยู่จอลือใต้ มารวมกันที่จอลือเหนือหมดเลย แล้วก็ครูทีอยู่ประจำอยู่ที่นี่ ส่วนจอลือกลางนี่ค่ะ คนนี้เขาต้องเดินเข้านะคะ เพราะว่ารถเขาเข้าไม่ถึงนะคะ โรงเรียนเขาเนี่ย
ห้องเรียนสาขาบ้านจอลือเหนือเนี่ยนอกจากจะขึ้นชื่อลือชาเรื่องความยากลำบากของเส้นทางมากกว่าห้องเรียนสาขาแห่งอื่นของโรงเรียนบ้านแม่หลุยแล้วเด็กปวกยอที่นี่ก็ยังฟังและพูดภาษาไทยได้ไม่เข้าใจนัก
สวัสดีครับปออะไรครับ ปออะไร
และนี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมเราจึงดั้นด้นขึ้นมาทำโครงการชวนน้องดูหนังฟังพูดภาษาไทยให้ไวขึ้นกับเด็กๆที่ห้องเรียนสาขาแห่งนี้ค่ะ เพื่อเป็นการกระชับเวลาระหว่างที่ครูก้อยและนักกิจกรรมมือฉมังอย่างพี่กบกับน้องต่ายชวนเด็กๆพูดคุยพร้อมทั้งมอบขนมที่ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านฝากมาพี่รุ่งก็ได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆรวมถึงกระบวนการนำพาเด็กๆทำกิจกรรมต่อยอดจากการดูหนังเพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาไทยแก่เด็กชนเผ่าให้ผอ.ประภาสและคุณครูจากห้องเรียนสาขาทั้งสี่ท่านไปในคราวเดียวกันเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ห้องเรียนสาขาบ้านกองอูม ซึ่งเป็นห้องเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านแม่เงานะคะ ต้องเดินข้ามตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเป็นรั้ว พบ
ผ่านไปแล้วหนึ่งห้องเรียนสาขาในเวลาครึ่งวันเช้า แต่ยังเหลืออีกตั้งสามแห่งนะคะ ที่เราจะต้องไต่ดอยขึ้นไปให้ถึงภายในครึ่งบ่ายที่เหลือค่ะ ที่สำคัญหนึ่งในเจ็ดดอยนั้นน่ะ นอกจากมอเตอร์ไซค์ก็มีแต่สองเท้าของเราเท่านั้นล่ะค่ะ ที่จะนำพาพวกเราไต่เขาสูงชัน เพื่อไปพบกับเด็กน้อยที่กำลังรอคอยของขวัญจากผู้มาเยือนด้วยใจจดจ่อที่ห้องเรียนสาขาบ้านจอลือกลางได้ มาติดตามและเอาใจช่วยให้ครูก้อยพร้อมทั้งมิตรสหายร่วมทางทั้ง เจ็ด คน ได้ขึ้นไปส่งมอบภาพยนตร์และโน้ตบุ๊กทั้ง เจ็ด เครื่อง ในโครงการชวนน้องดูหนัง ฟังพูดภาษาไทยให้ไวขึ้น ตลอดจนของขวัญจากผองมิตรของเรา ไปมอบให้ถึงมือเด็กๆ และครูในห้องเรียนสาขาแต่ละแห่งอย่างลุล่วงและราบรื่นกันนะคะ หากท่านใดที่อยากให้เราทำเรื่องราวการเดินทางดีๆแบบนี้ต่อไป เพียงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา สัญญาเลยค่ะว่าเราจะไม่ถอดใจง่ายๆอย่างแน่นอน ช่วยกันกดหน่อยนะคะ